ทำอะไรคะ ไหน
ทำ
เต่า
ดินทำเต่าดิน
อ๋อทำเต่าดิน เดี๋ยวรอก่อน
ทำเต่าดิน
เราไป ครับ เอาดินใส่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็คว่ำป้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ดิน เราทำนี้ทำตรงนี
อ๋อ
้
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ทำแล้วทำนี้
อันนี้ตัวอะไร
ดูเต่า
เต่า อ๋อ แล้วนี่
เต่าเต่าเต่า
อะไรคะ
เอาดินเอาเต่าไปดินเอาดินเอาต้นไม้
ต้นไม้ ใช่เหรอคะ
เราใครเขาต้นไม้เรา
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของต้นไม้
อันนี้มันช้างหรือเปล่าดูดีๆ
คัน ต้นไม้ มีคันช้าง
อ๋อ นี่ช้าง
อันนี้ไม่ใช่ต้นไม้
อันนี้ต้นไม้ นี่ต้นไม้
อันนี้ช้างคัน
อันไหนช้าง
คัน
อันนี้อะไร หอย
ไม่ใช่หอย
ปลาดาว
มะเตา
อ๋อ ปลาดาว เก่งจัง
ไม่ใช่หอย
หอยอะไรล่ะ ปลาดาว
หอย
เอาแล้วอันนี้ทำยังไงเนี่ยคุณแม่ทำให้เป็นทำให้คุณแม่หน่อยดิมันแตก
บอกไว้นะเฮา
น้องวาทำได้เหรอคะ น้องวาทำไม่ได้เลย